สวัสดีครับวิดีโอข้อนี้เนี่ยผมอยากจะมาเตือนสติโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับนักเรียนของเราว่าบางทีเนี่ยผมเห็นพวกเราหลายๆคนให้ความสำคัญหรือว่าให้ความหมายกับราคาหุ้นที่สูงขึ้นหรือต่ำลงเนี่ยมากเกินไปคือไปตีความว่ามันหมายความว่าอย่างนั้นอย่างนี้เยอะไปอย่างเช่นเวลาเราซื้อหุ้นบริษัทบริษัทหนึ่งแล้วปรากฏว่าพอซื้อไปแป๊บหนึ่งปรากฏว่าราคามันสูงขึ้นอย่างรวดเร็วบางทีเราก็รู้สึกว่าเอ้ยบริษัทเนี่ยมันจะต้องเป็นบริษัทที่ดีแน่เลยบริษัทน่าจะทำได้ดีนะผลประกอบการดีแน่เลยเป็นบริษัทที่เข้มแข็งแน่เลยมันก็จะแบบมีภาพไปในทิศทางนั้นตีความหมายไปในทิศทางนั้นนะครับหรือในทางกลับกันบางทีเนี่ยบริษัทที่เราถืออยู่ถ้าเกิดว่าเราซื้อมาปุ๊บปรากฏว่าราคามันเริ่ม drop ตึ๊ดๆทยอยต่ำลงเรื่อยๆเนี่ยบางทีก็เราก็จะให้ความหมายว่าเฮ้ยบริษัทมันจะต้องมีอะไรผิดปกติแน่เลยทำไมราคามันตกเยอะขนาดนี้มันจะต้องมีอะไรแย่แน่นอนเลยคือตอนนี้เราหาข้อมูลแล้วเราดูแล้วมันก็ไม่เจออะไรนะแต่เอ้ยมันอาจจะแบบมีคนอื่นรู้เรื่องที่เราไม่รู้หรือเปล่าหรือว่ามันต้องผู้บริหารโกงหรืออะไรสักอย่างหนึ่งอารมณ์ลักษณะประมาณอย่างเงี้ยนึกออกไหมใครที่รู้ตัวว่ามีอาการลักษณะแบบนี้เยอะเนี่ยระวังตัวนะครับแล้วก็ต้องพิจารณาว่าเอออาจจะต้องระมัดระวังมากขึ้นเพราะว่าการที่เรามี bias ลักษณะแบบนี้ตามราคาหุ้นขึ้นลงอย่างเงี้ยมันจะทำให้บางทีการตัดสินใจของเราเนี่ยมันไม่นิ่งคือการตัดสินใจของเราเนี่ยมันจะไม่ได้อยู่บนเหตุและผลเราจะไม่ได้ดูพิจารณาสถานการณ์อย่างที่มันเป็นแล้วไงเราจะเอาไอ้ราคาหุ้นที่มันบางทีมันขึ้นลงแบบไม่ได้เกี่ยวอะไรกับธุรกิจไม่ได้เกี่ยวอะไรกับหุ้นหุ้นนั้นขึ้นเพราะตลาดโดยรวมขึ้นหรืออะไรก็ไม่รู้เนี่ยเข้ามาเป็น factor ในการตัดสินใจว่าเราควรจะซื้อเพิ่มหรือเราควรจะขายหรือเราควรจะทำอะไรเกี่ยวกับการลงทุนของเราหรือเปล่านะครับเมื่อเรามี bias ที่มาจากปัจจัยที่ uncontrollable อย่างเช่นพวกราคาหรืออะไรที่มัน emotional มากๆเข้ามาเนี่ยถ้าเกิดเรามี bias ไปตามนั้นเนี่ยการตัดสินใจของเรามันก็จะ emotional ไปด้วยนึกออกไหมอย่างแรกก่อนเลยที่ผมอยากให้เราใจเย็นๆแล้วก็มีการแยกแยะก่อนก็คือว่าการที่บริษัททำได้ดีผลประกอบการดีขึ้นในอนาคตกับคนเชื่อว่าบริษัทจะทำได้ดีในอนาคตมันเป็นคนละเรื่องกันราคาของหุ้นในตลาดเนี่ยมันถูกกำหนดโดยมุมมองของคนว่าในอนาคตเนี่ยบริษัทมันน่าจะทำได้ดีขึ้นหรือทำได้แย่ลงถ้าเกิดคนในตลาดมีความเชื่อว่าบริษัทน่าจะทำได้ดีขึ้นโดยภาพรวมราคาหุ้นมันก็จะสูงขึ้นเพราะว่ามันมีคนอยากได้เยอะขึ้นในทางกลับกันถ้าเกิดว่าคนเชื่อว่าบริษัทจะทำได้แย่ลง ราคาหุ้นมันก็จะตกเพราะว่าคนอยากได้มันน้อยลงโอเคไหมนึกภาพออกนะแต่ไอการที่คนมีความเชื่อว่าผลประกอบการของบริษัทมันจะสูงขึ้นไม่ได้หมายความว่าในอนาคตผลประกอบการของบริษัทมันจะดีขึ้นจริงนึกออกไหมและในทางกลับกันการที่คนมองว่าผลประกอบการของบริษัทมันน่าจะแย่ลงก็ไม่ได้แปลว่าผลประกอบการของบริษัทในอนาคตมันจะต้องแย่ลงจริงนึกออกปะเราต้องเข้าใจอยู่เสมอว่ามุมมองของคนที่มีต่อหุ้นว่าบริษัทจะทำได้ดีขึ้นหรือบริษัทจะทำได้แย่ลงเนี่ยไม่ได้มีผลทำให้บริษัททำได้ดีขึ้นหรือแย่ลงจริง ในทางกลับกันเนี่ยไอ้ผลประกอบการของบริษัทที่ทำได้ดีขึ้นหรือแย่ลงในอนาคตเนี่ยเป็นตัวกำหนดว่าคนจะมีมุมมองที่ดีหรือมุมมองที่ไม่ดีเกี่ยวกับบริษัท หรือพูดอีกแบบนึงให้มันง่ายมากขึ้นก็คือราคาหุ้นที่ขึ้นลงอยู่ในปัจจุบันเนี่ยมันไม่ได้ส่งผลทำให้ผลประกอบการของบริษัทในอนาคตเนี่ยดีขึ้นหรือแย่ลงแต่ในทางกลับกันผลประกอบการในอนาคตของบริษัทที่มันดีขึ้นหรือแย่ลงเนี่ยมันจะส่งผลต่อราคาในอนาคตของหุ้นหุ้นนี้และดังนั้นหมายความว่าสมมุติว่าถ้าเราซื้อหุ้นอะไรสักอันหนึ่งมาแล้วคนเนี่ยไม่เห็นด้วยกับเราคนในตลาดส่วนใหญ่มองว่ามันต้องแย่แน่เลยแล้วราคาหุ้นมันตกมันก็ไม่ได้เป็นสาระหรือว่ามันไม่ได้เป็นปัญหาอะไรตราบใดที่การที่เรามองว่าหุ้นนี้ในอนาคตมันน่าจะทำได้ดีขึ้นมันเป็นไปตามนั้นจริงเพราะถ้าบริษัทมันทำได้ดีขึ้นผลประกอบการดีขึ้นปีแล้วปีเล่าไปเรื่อยๆเนี่ยสุดท้ายถึงวันหนึ่งคนก็จะต้องได้สติครับแล้วคนก็จะเปลี่ยนมุมมองว่าอ๋อไอตอนแรกที่มองว่าหุ้นนี้มันไม่ดีมันไม่จริงนี่หว่าแล้วราคาหุ้นมันก็จะเริ่มเปลี่ยนไปตามมุมมองของคนที่เปลี่ยนไปแล้วราคาหุ้นมันก็จะสูงกลับขึ้นมานะครับสุดท้ายปลายทางเราก็จะกำไรอยู่ดีเพราะว่าผลประกอบการที่เราเดาถูกเนี่ยมันจะเป็นตัวกำหนดมุมมองของคนที่มีต่อหุ้นหุ้นนั้น เรื่องที่สองที่ผมอยากให้พิจารณาก็คือว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราคาดหวังว่าเราจะลงทุนและผลตอบแทนดีกว่าค่าเฉลี่ยนะ เราก็ควรจะต้องคาดหวังอยู่แล้วว่าการตัดสินใจของเราเนี่ยมันมักจะต้องแตกต่างจากคนอื่นและมันก็จะต้องเป็นเคสประเภทที่คนอื่นเขาไม่เห็นด้วยกับเราเป็นเรื่องธรรมดา เพราะถ้าทุกๆการตัดสินใจของเรามัน mainstream คือมันคิดเหมือนเหมือนกันคนอื่นเขาก็เห็นด้วยกันกับเราทั้งหมดนี่แหละไม่ได้แตกต่างอะไรออกไปจากคนอื่นเลยเนี่ยงั้นอย่างนั้นเราจะไปคาดหวังว่าผลลัพธ์ของเรามันจะแตกต่างจากคนอื่นมันจะเป็นไปได้ไงนึกออกไหมดังนั้นสำหรับคนที่ตั้งใจจะลงทุนให้ได้ดีกว่าค่าเฉลี่ยตลาดเนี่ยมันก็ควรจะเป็นเรื่องทั่วไปแล้วก็เป็นเรื่องปกติมากๆที่บางทีเนี่ยเราคิดว่าอะไรสักอย่างหนึ่งมันดีซื้อไปแต่คนอื่นเนี่ยเขาจะไม่เห็นด้วยกันกับเรามันก็เป็นเรื่องปกติอะครับเราไม่ควรจะไปตื่นเต้นไปกังวลกับการที่ความคิดเห็นของคนอื่นเนี่ยเขาไม่เหมือนกับเรานะสิ่งที่เราควรที่จะต้องกังวลเนี่ยคือเราต้องไปพิจารณาว่าเอ๊ะไอการตัดสินใจของเราที่ว่ามันแตกต่างจากคนอื่นเขาเนี่ยมันแตกต่างไปในทิศทางที่ถูกต้องด้วยใช่ไหมเพราะว่าการที่เราทำแตกต่างเนี่ยมันไม่ได้แปลว่าผลลัพธ์เราจะดีถูกไหมมันแค่ว่าผลลัพธ์เราจะแตกต่างจากค่าเฉลี่ยซึ่งไอการแตกต่างเนี่ยมันก็แตกต่างได้ทั้งดีมากดีกว่าหรือ แย่กว่าก็ได้ถูกไหมมันก็แตกต่างเหมือนกันนะครับแล้วดังนั้นสิ่งที่เราควรที่จะต้องใส่ใจเลยนะคือโฟกัสจริงๆเลยอ่ะ คือ เราควรจะต้อง make sure ว่าการตัดสินใจเราอะเราถูกในเคสกรณีที่เอ้ยทำไมเราซื้อมาแล้วราคาหุ้นมันตกตึ๊ดๆมันแปลว่าคนอื่นเนี่ยเขามองว่ามันไม่ดีแต่เราซื้อเราเชื่อว่ามันดีถูกไหมสิ่งที่เราควรจะทำก็คือเราไปพิจารณาว่าเอ๊ะไอการตัดสินใจที่เราซื้อของเราไปเนี่ยมันถูกต้องดีแล้วใช่ไหมคือบริษัทเนี้ยเราซื้อไปในราคาที่เราคิดว่ามันสมเหตุสมผลนะแล้วมันเป็นบริษัทที่เราเชื่อว่ามันจะทำได้ดีขึ้นในอนาคตหรือเปล่าถ้าเกิดว่ามันใช่แล้วมันไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปนะเอ้ยงั้นอย่างนั้นคนอื่นมันจะคิดอะไรก็ช่างมันเถอะครับโอเคไหมครับสรุปสิ่งที่ผมอยากจะสื่อก็คืออย่าไปให้ความหมายกับราคาหุ้นที่ขึ้นหรือราคาหุ้นลงมากจนเกินไปโดยเฉพาะอย่างยิ่งในระยะสั้นๆเนี่ยมันไม่ได้มีความหมายอะไรหรอกครับมันก็แค่หมายความว่าคนเนี่ยชอบหุ้นนั้น มากขึ้นหรือชอบน้อยลงก็เท่านั้นเองไม่ได้แปลว่าบริษัทจะทำได้ดีขึ้นนะแล้วก็ไม่ได้แปลว่าบริษัทจะทำได้แย่ลงสิ่งที่เราควรจะโฟกัสคือตัวบริษัทการตัดสินใจเราจะถูกเพราะเราเดาทิศทางของบริษัทได้ถูกต้องไม่ใช่เพราะว่าคนอื่นเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับเราวิดีโอนี้จบลงเพียงเท่านี้ถ้ารู้สึกว่าเนื้อหามันเกิดประโยชน์สำหรับคุณก็ฝากกดไลค์แล้วก็แบ่งปันแชร์มันต่อไปด้วยให้มันไปเกิดประโยชน์กับคนอื่นนะครับนอกเหนือจากนั้นถ้าเกิดต้องการที่จะดูวิดีโอย้อนหลังของเราหรือติดตามวิดีโอใหม่ๆของเราก็ทำได้บน Facebook กับ YouTube Smart Stock Investment แล้วสำหรับคนที่ตั้งใจจะลงทุนด้วยตัวเองจริงจังและกำลังศึกษาหาความรู้อยู่ผมขออนุญาตโปรโมทนิดนึงตอนนี้เรามีหลักสูตรที่เราสร้างขึ้นมาเพื่อสร้างให้คนที่เรียนเนี่ยลงทุนชนะตลาดโดยใช้วิธีแบบเดียวกับที่เราทำคุณจะได้ไม่ต้องเสี่ยงเสียเงินเสียเวลางมหาวิธีการลองผิดลองถูกด้วยตัวเองแล้วเรามีให้ทดลองเรียนฟรีด้วยรายละเอียดเนี่ยจะอยู่บนเว็บซึ่งเราทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่างแล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้าสวัสดีครับ